สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดคุยหัวข้อ หุ้นเจริญโภคภัณฑ์อาหารหรือ CPF ทำธุรกิจอะไร น่าลงทุนไหม บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารและบริษัทย่อยดำเนินธุรกิจเกษตรอุตสาหกรรมและอาหารใน 17 ประเทศทั่วโลก ตามวิสัยทัศน์ครัวของโลก CPF จัด ทะเบียนจัดตั้งบริษัท เมื่อวันที่ 17 มกราคม 2521 เดือนธันวาคม 2530 นำหุ้นเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ และแปรสภาพเป็นมหาชน เดือนมกราคม 2537 บริษัทดำเนินธุรกิจเกษตรอุตสาหกรรมและอาหารครบวงจร โดยจำแนกประเภทธุรกิจตามลักษณะผลิตภัณฑ์เป็น 3 ประเภทคือ 1. ธุรกิจอาหารสัตว์ ได้แก่การผลิตและจำหน่ายอาหารสัตว์ ผลิตภัณฑ์หลักในธุรกิจอาหารสัตว์ได้แก่ อาหารสุกร อาหารไก่ อาหารเป็ด และอาหารกุ้ง ทั้งในรูปหัวอาหารและอาหารสำเร็จรูปชนิดผงและเม็ด เพื่อให้ได้มาซึ่งอาหารสัตว์ที่มีคุณภาพดีบนต้นทุนที่สามารถแข่งขันได้ ด้วยราคาที่เหมาะสม ที่ตั้งและโรงงานอาหารสัตว์ แหล่งการผลิตที่เหมาะสม อยู่ในพื้นที่สูงและมีแหล่งน้ำเพียงพอ มีสาธารณูปโภครองรับ สูตรการผลิตอาหารสัตว์ ให้คุณค่าอาหารเพียงพอต่อการเจริญเติบโต การคัดสรรวัตถุดิบ มาตรฐานการผลิต 2. ธุรกิจเลี้ยงสัตว์ แปรรูปได้แก่การเพาะพันธุ์สัตว์ การเลี้ยงสัตว์เพื่อการค้าและการแปรรูปเนื้อสัตว์ขั้นพื้นฐาน มีประเภทสัตว์หลักได้แก่ สุกรไก่เนื้อไก่ไข่เป็ดกุ้งและปลา ปัจจัยแห่งความยั่งยืนของธุรกิจเลี้ยงสัตว์และแปรรูปมี 5 ปัจจัยหลักได้แก่ สายพันธุ์สัตว์ อาหารสัตว์ โรงเรือนและอุปกรณ์ที่เหมาะสม การบริหารจัดการฟาร์ม การจัดการความปลอดภัยทางชีวภาพ 3. ธุรกิจอาหารได้แก่ การผลิตเนื้อสัตว์แปรรูปกึ่งปรุงสุกและปรุงสุก และการผลิตผลิตภัณฑ์อาหารสำเร็จรูปหรืออาหารพร้อมรับประทาน ช่องทางการจัดจำหน่ายของบริษัท ธุรกิจ 5 ดาว ร้านอาหารเชสเตอร์ ร้านอาหาร CP Kitchen ร้านค้าปลีก CP Freshmart ศูนย์อาหาร CP Food World ตู้เย็นชุมชน ร้านเป็ดย่างเจ้าสัว ภาวะอุตสาหกรรมและแนวโน้ม ไก่เนื้อในปี 2562 ทั่วโลกมีการผลิตเนื้อไก่ 99.5 ล้านตัน ประเทศผู้ผลิตรายใหญ่ยังคงเป็นประเทศ สหรัฐอเมริกาผลิตได้ 19.8 ล้านตัน รองลงมาได้แก่จีน 13.8 ล้านตัน บราซิล 13.6 ล้านตัน สหภาพยุโรป 12.4 ล้านตัน อินเดีย 4.9 ล้านตัน ประเทศไทยผลิตเนื้อไก่ได้ 2.84 ล้านตัน ประเทศผู้ส่งออกเนื้อไก่ ที่สำคัญของโลก อันดับ 1 บราซิล ปริมาณการส่งออก 3.8 ล้านตัน อเมริกา 3.2 ล้านตัน สหภาพยุโรป 1.5 ล้านตัน ประเทศไทย 0.94 ล้านตัน ปัญหาโรคระบาดในสุกรส่งผลให้เนื้อสุกรขาดแคลนและราคาแพง ผู้บริโภคจึงหันมาบริโภคเนื้อไก่มากขึ้น รวมทั้งจีนได้รับรองโรงงานของไทยเพิ่มอีก 8 โรงงานรวมเป็น 15 โรงงาน คาดว่าจะส่งผลให้ไทยสามารถส่งเนื้อไก่เข้าจีนได้เพิ่มขึ้นอีก ขณะที่ตลาดเกาหลียังคงมีความต้องการสินค้าไทยอย่างต่อเนื่องเพราะเชื่อมั่นในคุณภาพของสินค้า ส่วนตลาดญี่ปุ่นคาดว่าจะมีการนำเข้าเพิ่มขึ้นเนื่องจาก จะมีการจัดการแข่งขันโอลิมปิก ส่วนตลาดสหภาพยุโรปคาดว่าจะทรงตัวเนื่องจากมีโควต้านำเข้า และความเข้มงวดในการตรวจสอบสินค้านำเข้า ส่วนปัจจัยลบที่อาจส่งผลกระทบคือ ค่าเงินบาทที่ยังแข็งค่าเมื่อเทียบกับคู่แข่งหลักอย่างบราซิล ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อการส่งออกได้ ประเทศไทย มีปริมาณสุกรแม่พันธุ์ 1.2 ล้าน ผลิต สุกรขุน 23 ล้านตัว ความกังวลต่อโรค ASF ทำให้การเลี้ยงสุกรของ ผู้เลี้ยงรายย่อยลดลง ผู้เลี้ยงรายใหญ่ ที่มีระบบการจัดการฟาร์มที่ดียังคง ป้องกันโรคได้ดีและขยายตัวเล็กน้อย ในปี 2563 ประเทศไทยยังคงเฝ้าระวังการเกิดโรค SAF อย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามการเกิดโรคในประเทศเพื่อนบ้านทั้งลาวกัมพูชาเวียดนาม จะทำให้ปริมาณสุกรขุนของประเทศดังกล่าวลดลงอย่างมีนัยสำคัญ ในปี 2562 ผลผลิตกุ้งทั่วโลกคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ 3.4 ล้านตัน สำหรับสถานการณ์กุ้งของไทยในปี 2562 ผลผลิตกุ้งเลี้ยงโดยรวมอยู่ที่ 290,000 ตัน โดยร้อยละ 34 เป็นผลผลิตกุ้งจากภาคใต้ตอนล่าง ร้อยละ 30 จากภาคตะวันออก ร้อยละ 25 จากภาคใต้ตอนบน และร้อยละ 12 จากภาคกลาง แม้เกษตรกรผู้เลี้ยงสามารถรับมือและจัดการกับสถานการณ์โรคได้ดีขึ้น แต่ด้วยสภาพอากาศแปรปรวนและราคากุ้ง ไม่จูงใจส่งผลให้ผลผลิตกุ้งในปีนี้ ยังคงอยู่ในระดับทรงตัว ประกอบกับผลผลิตกุ้งในตลาดโลกที่เพิ่มมากขึ้น ส่งผลกระทบต่อราคาสินค้ากุ้งในประเทศ และความสามารถในการแข่งขันของกุ้งไทยในตลาดโลก อย่างไรก็ตามคาดการณ์ปี 2563 ไทยจะผลิตกุ้ง ได้เพิ่มขึ้นร้อยละ 20 โดยภาพรวมการเลี้ยงกุ้งของไทยเกษตรกรยังคงเผชิญหน้ากับ ปัญหาโรคตัวแดงดวงขาวอาการขี้ขาว ที่ยังคงสร้างความเสียหายกระจายในพื้นที่เลี้ยงหลักๆ ส่งผลให้เกษตรกรไม่สามารถสร้างผลการเลี้ยงที่ดีได้อย่างต่อเนื่อง ทำให้มีต้นทุนแฝงจากความ เสียหายและกุ้งที่โตได้ไม่เต็มศักยภาพ ดังนั้นในปีนี้หลายๆฟาร์มจึงปรับลด ความหนาแน่นในการเลี้ยงลงประมาณร้อยละ 20 ถึง 30 เพื่อลดความเสี่ยงของการเกิดโรค นอกจากนี้ยังพบรายงานการเกิดโรค EHP อย่างต่อเนื่อง ในปีนี้เช่นกัน แต่มั่นใจว่าปีหน้าปัญหาดังกล่าวจะดีขึ้นด้วยเกษตรกรผู้เลี้ยงเองมีความรู้ความเข้าใจในปัญหา มีการปรับตัวปรับเปลี่ยนรูปแบบการเลี้ยง ผนึกกำลังเป็นหนึ่งที่สำคัญ ทุกภาคได้หันมาช่วยกันอย่างเต็มที่ สำหรับปริมาณการส่งออกกุ้งไทยปี 2562 อยู่ที่ 160,000 ตัน คิดเป็นมูลค่า 48,000 ล้านบาท โดยความต้องการกุ้งในตลาดโลกยังคงเพิ่มขึ้น โดยตลอดเนื่องจาก อาหารโปรตีนเนื้อขาวที่มีโภชนาการที่ดี ประกอบกับผลผลิต สัตว์น้ำที่จับจากทะเลมีแนวโน้มลดลงเรื่อยๆ ในขณะที่จำนวนประชากรโลกที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง แม้ปัจจุบันหลายประเทศจะหันมาเลี้ยงกุ้งกันมากขึ้น แต่ตลาดนำเข้ากุ้งที่สำคัญเช่น สหรัฐอเมริกา ยุโรป ญี่ปุ่น จีน ยังให้เครดิตความเชื่อมั่นในสินค้ากุ้งไทยว่า คุณภาพดีปลอดภัยเชื่อถือได้ โดยปัจจัยที่สำคัญคือความสามารถในการผลิตกุ้งที่สามารถ สู้กับคู่แข่งในตลาดโลกได้ทั้งในแง่ของปริมาณคุณภาพ และต้นทุนที่เหมาะสม ซึ่งลูกกุ้งของไทยได้ รับการยอมรับว่า มีคุณภาพดีจากสายพันธุ์ที่โตเร็วแข็งแรงปลอดโรคปลอดสารตกค้างและตรวจสอบ ย้อนกลับได้ ขอบเขตในการดำเนินธุรกิจจำแนกออกเป็น2ส่วนหลัก กิจการในประเทศไทยประกอบธุรกิจเกษตรอุตสาหกรรมและอาหารแบบครบวงจรเพื่อจำหน่ายในประเทศ และเพื่อส่งออกผลิตภัณฑ์เนื้อสัตว์ เนื้อสัตว์แปรรูปและอาหารพร้อมรับประทาน ไปยังต่างประเทศมากกว่า 30 ประเทศ ครอบคลุม 5 ทวีปทั่วโลก ครอบคลุมทั้งสัตว์บกและสัตว์น้ำได้แก่สุกร ไก่เนื้อ ไก่ไข่เป็ดกุ้งและปลา กิจการต่างประเทศเป็นการประกอบธุรกิจเกษตรอุตสาหกรรมและอาหารในต่างประเทศได้แก่จีนเวียดนามอังกฤษ อินเดียสหรัฐอเมริกากัมพูชารัสเซียตุรกี ฟิลิปปินส์มาเลเซียลาวเบลเยียมศรีลังกาโปแลนด์บราซิลและแคนาดา CPF มีบริษัทย่อยและ บริษัทร่วม 281 บริษัท ครับนี่ก็เป็นรูปฐานการผลิตของบริษัทใน 17 ประเทศ ก็มีประเทศไทย ธุรกิจอาหารสัตว์ ธุรกิจเลี้ยงสัตว์และแปรรูปสุกรสัตว์ปีกสัตว์น้ำและธุรกิจอาหาร ในเวียดนามก็มีธุรกิจอาหารสัตว์ ธุรกิจ เลี้ยงสัตว์แปรรูปสุกรสัตว์ปีกสัตว์น้ำและ ธุรกิจอาหาร ส่วนในประเทศอื่นๆก็มี จีนไต้หวันอินเดียกัมพูชาฟิลิปปินส์มาเลเซียลาวศรีลังกาอังกฤษ รัสเซียตุรกีเบลเยียมโปแลนด์ สหรัฐอเมริกาแคนาดา และบราซิล สร้างการลงทุนของกลุ่ม CPF บริษัทที่ CPF มีอำนาจควบคุมทั้งทางตรงและทางอ้อมมีจำนวนทั้งสิ้น 281 บริษัทดังนี้บจ.เชสเตอร์ฟู้ดกิจการร้านอาหาร ถือหุ้นอยู่ 99.99% บจ.เวสต์บิดฟู้ดให้บริการจัดหาและพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารเอเชียถือหุ้นอยู่ 99% บจ. CP Merchandise กิจการลงทุนและการค้าระหว่างประเทศถือหุ้นอยู่ 99.99% บมจ. CPF เกษตรอุตสาหกรรมและอาหารครบวงจรถือหุ้นอยู่ 99.99% บจ. CPF Trading ค้าส่งและปลีกผลิตภัณฑ์อาหารถือหุ้นอยู่ 99.99% บจ. CPF Training Center ให้บริการด้านการฝึกอบรมถือหุ้นอยู่ 99.99% บจ. CPF Restaurant and Food Chain ธุรกิจ 5 ดาวและร้านอาหารถือหุ้นอยู่ 99.99% บจ. CPF IT Center ให้บริการด้านเทคโนโลยีสารสนเทศถือหุ้นอยู่ 99.99% บจ. CPF Food and Beverage ผลิตและจำหน่ายอาหารสำเร็จรูปถือหุ้นอยู่ 99.99% บจ.ศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหาร CPF วิจัยและพัฒนาอาหารถือหุ้นอยู่ 99.99% บริษัท International Pet Food ผลิตและจำหน่ายอาหารสำหรับสัตว์เลี้ยงถือหุ้นอยู่ 99.99% บมจ.กรุงเทพโปรดิวซื้อและขายวัตถุดิบอาหารสัตว์ถือหุ้นอยู่ 99.44% บจ. CP ไหหลายฮาร์เบอร์ ธุรกิจภัตตาคารถือหุ้นอยู่ 50.99% บริษัทในประเทศจีน ที่จดทะเบียนอยู่ก็มีลำดับที่ 14 ถึง 124 รวม 110 บริษัท ทำธุรกิจ เพาะฟักลูกกุ้งนำเข้าและจัดจำหน่ายสินค้าประเภทอาหารสำเร็จรูปจากเนื้อสัตว์ ฟาร์มเพาะเลี้ยงกุ้ง ผลิตและจำหน่ายอาหารสัตว์ กิจการลงทุนและการค้า ผลิตและจำหน่ายเคมีภัณฑ์ในประเทศเวียดนาม CP เวียดนาม คอร์ปอเรชั่น ผลิตและจำหน่ายอาหารสัตว์เลี้ยงสัตว์และอาหารแปรรูป ถือหุ้นอยู่ 99.18% บริษัท CPV Food เลี้ยงสัตว์ ผลิตและจำหน่ายอาหารสัตว์และอาหารแปรรูปถือหุ้นอยู่ 66.18% และธุรกิจร้านอาหารถือหุ้นอยู่ 46.32% ในประเทศอังกฤษ ก็มีบริษัทย่อยตั้งแต่ลำดับที่ 128 ถึง 188 บริษัท CP Food UK ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายสินค้าประเภทอาหารสำเร็จรูป แปรรูปจากเนื้อสัตว์ ถือหุ้นอยู่ 99.99% ในบริษัทย่อยของ CP Food UK มีจำนวน 51 บริษัท ประเทศไต้หวัน ก็มีบริษัทตั้งแต่ลำดับที่ 189 ถึง 196 รวม 9 บริษัท ประเทศอินเดีย CPF India Private ผลิตและจำหน่ายอาหารสัตว์เลี้ยงสัตว์และอาหารแปรรูป ถือหุ้นอยู่ 99.99% อันดับ 198 ถึง 205 รวม 8 บริษัท ประเทศรัสเซีย ลำดับที่ 206 ถึง 223 รวม 17 บริษัท ในประเทศตุรกี CP Standard Gida ประเภทธุรกิจเกษตรอุตสาหกรรมและอาหารครบวงจรถือหุ้นอยู่ 100% ประเทศฟิลิปปินส์ เจริญโภคภัณฑ์ฟู้ดฟิลิปปินส์ผลิตและจำหน่ายอาหารสัตว์เลี้ยงสัตว์และเพาะฟักลูกกุ้ง ถือหุ้นอยู่ 99.99% ประเทศมาเลเซีย ก็มีลำดับ 227 ถึง 233 ประเทศลาว CP ลาวผลิตอาหารสัตว์และเลี้ยงสัตว์ ถือหุ้นอยู่ 99.99% ประเทศเบลเยียม CPF ยุโรป SA ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายสินค้าประเภทอาหารแปรรูปจากเนื้อสัตว์และอาหารสำเร็จรูป ถือหุ้นอยู่ 99.99% ประเทศศรีลังกา North Fork Food ผลิตและจำหน่ายอาหารพร้อมรับประทานถือหุ้นอยู่ 80% ประเทศโปแลนด์ CPF โปแลนด์เกษตรอุตสาหกรรมและอาหารถือหุ้นอยู่ 66.67% ประเทศกัมพูชา CP คอมโบเดีย ผลิตและจำหน่ายอาหารสัตว์เลี้ยงสัตว์และอาหารแปรรูปถือหุ้นอยู่ 100% ประเทศเดนมาร์ก CPF เดนมาร์กผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายสินค้าประเภทอาหารแปรรูปจากเนื้อสัตว์และอาหารสำเร็จรูปถือหุ้นอยู่ 52% ประเทศเยอรมนี บริษัท พอนเซ่นฟู้ด จัดจำหน่ายสินค้าประเภทเนื้อสัตว์และกิจการลงทุนถือหุ้นอยู่ 99.99% ประเทศแคนาดา เจริญโภคภัณฑ์ฟู้ดแคนาดานำเข้าและส่งออกสินค้าอาหารถือหุ้นอยู่ 100% ประเทศเนเธอร์แลนด์ เวสต์บิดโฮลดิ้งกิจการการลงทุน ถือหุ้นอยู่ 100% ประเทศบริติชเวอร์จินไอส์แลนด์ลำดับที่ 251 ถึง 262 รวม 11 บริษัท ประเทศเบอร์มิวดา เจริญโภคภัณฑ์ กิจการการลงทุนถือหุ้นอยู่ 100% ประเทศเคแมนไอซ์แลนด์ CP China Investment กิจการการลงทุนถือหุ้นอยู่ 52.24% ประเทศฮ่องกง CP ฮ่องกง ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายไข่ไก่อาหารแปรรูปจากเนื้อสัตว์ผลิตภัณฑ์นมและอาหารสำเร็จรูปถือหุ้นอยู่ 100% ประเทศนอร์เวย์รัสเซียบอลติก พอร์กกิจการการลงทุนถือหุ้นอยู่ 75.82% ประเทศญี่ปุ่น CPF Japan ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายสินค้าประเภทอาหารแปรรูป จากเนื้อสัตว์และอาหารสำเร็จรูปถือหุ้นอยู่ 99.99% ประเทศฝรั่งเศส เวสต์บิดฟู้ด จัดจำหน่ายเนื้อสัตว์ถือหุ้นอยู่ 100% บริษัทร่วม การร่วมค้าและบริษัทอื่นๆของ CPF มีดังนี้บจ. CP เมจิ ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์นม และผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพที่ทำจากนม ถือหุ้น 59.99% บมจ. CPALL ร้านสะดวกซื้อภายใต้เครื่องหมายการค้า 7-Eleven ในประเทศไทยและให้สิทธิ์ แก่ผู้ค้าปลีกรายอื่นในการดำเนินธุรกิจในอาณาเขตของประเทศไทย ถือหุ้นอยู่ 33.86% บมจ. ทรู คอร์ปอเรชั่น เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารถือหุ้นอยู่ 2.21% ในปี 2562 กิจการในประเทศไทยก็มีรายได้รวม 175,000 ล้านบาท แบ่งเป็นธุรกิจ ในประเทศ 143,910 ล้านบาท และส่งออก 32,000 ล้านบาท กิจการต่างประเทศ มีรายได้รวม 356,000 ล้านบาท ในประเทศจีนมีรายได้ 129,000 ล้านบาท ในประเทศเวียดนามมีรายได้ 85,390 ล้านบาท ประเทศอื่นๆมีรายได้ 141,000 ล้านบาท รวมมีรายได้ 544,000 ล้านบาท ในปี 2562 ก็มีรายได้จากการขาย รายได้รวม 544,000 ล้านบาท มีกำไร 18,456 ล้านบาท CPF ได้รับอนุมัติจากผู้ถือหุ้นในการประชุมวิสามัญผู้ถือหุ้นครั้งที่ 1/2560 เมื่อวันที่ 27 มิถุนายน 2560 ให้ดำเนินการเพิ่มทุนโดยการจัดสรรหุ้นสามัญให้แก่ผู้ถือหุ้นเดิมในอัตรา 5 หุ้นสามัญเดิมต่อ 1 หุ้นสามัญใหม่ ในอัตราหุ้นละ 25 บาท ด้วยวัตถุประสงค์หลักในการปรับโครงสร้างทางการเงินของบริษัท ให้แข็งแกร่งขึ้น ข้อมูลทั่วไปของ CPF ก็มีสินทรัพย์รวมเพิ่มขึ้น หนี้สินรวมเพิ่มขึ้น ส่วนของผู้ถือหุ้นเพิ่มขึ้น รายได้รวมเพิ่มขึ้น กำไรสุทธิเพิ่มขึ้น มี ROA หรือผลตอบแทนจากสินทรัพย์รวมลดลง มี ROE หรือผลตอบแทนผู้ถือหุ้นลดลง มี PE หรืออัตราส่วนราคาต่อกำไรอยู่ที่ 12.83 เท่า มี PBV หรืออัตราส่วนราคาต่อมูลค่าหุ้นทางบัญชีอยู่ที่ 1.38 เท่า มูลค่าหุ้นทางบัญชีเท่ากับ 19.88 บาท อัตราส่วนเงินปันผลปีล่าสุดจ่ายอยู่ที่ 2.55% CPF ก็จะจ่ายปันผลปีละ 2 ครั้งนะครับ CPF ก็มีพาอยู่ที่ 1 บาท มีจำนวนผู้ถือหุ้นรายย่อยหรือฟรีโฟลตอยู่ที่ 45.81% ผู้ถือหุ้นใหญ่เครือเจริญโภคภัณฑ์ 24.54% UBSAG 10.16% บริษัทเจริญโภคภัณฑ์โฮลดิ้ง 8.42% บริษัทไทย NVDR 8.03% CIG Private 3.23% จำนวนหุ้นจดทะเบียน ก็มี 8,611 ล้านหุ้น ราคาต่ำสุด 1 ปีอยู่ที่ 18.70 บาท สูงสุด 1 ปีอยู่ที่ 31 บาท CPF ก็มี Market Cap อยู่ที่ 236,809 ล้านบาท เป็นลำดับที่ 9 ในตลาดหลักทรัพย์ ครับก็ขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดติดตามช่อง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปขอบคุณครับ